กินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ อยู่ ทั่วโลกทั่วแก่ แกงเห็ดเผาะครับ เคยกินบ่ครับมาดามทั้งหลาย เคยกินนี่ดอกเนาะเพราะว่าส่วนมากมันเป็นไอ เห็ดเผาะกระป๋องที่แถว เยอรมัน เห็นเขาเจ้าไปร้านเอเชียอยู่ เป็นไอ เห็ดเผาะกระป๋องแต่ว่าอันนี้ว่าแม่นเห็ดเผาะกระป๋องนะครับนี่ เป็นเห็ดเผาะ ไปเก็บเอาอยู่ดงอยู่ป่านี่แหละ ก็ นี่กิน นี่ครับข่าวร้ายครับนี่ หลังจาก นี่ก็ช่วงเที่ยงๆครับ ตำบักหุ่งก็มีพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งไข่ต้ม ผักกระสิผักกระสินผักกระเฉดอะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปหยังหรอกครับ ว่ามันค่ายาก อยากลงไฮ่ลงนา อืม พี่น้องกินข้าวกับ นำกัน ทักทาย เพื่อนๆครับญาติเพื่อนๆลืม เห็นสาววึงกิน สาววึงช่องไอ้ มาดามวึง สุดยอดเลยครับ ของโปรด วันนี้กันสิมีเมนูลวก ลวกไอ้ยอดปลาลุ่มอ่อนๆ แกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะใส่ใส่หน่อไม้น้ำนะครับนี่ใส่หน่อไม้น้ำ ใส่หน่อไม้ แกงเห็ดเผาะใส่ไอ้ใส่หน่อไม้ หน่อไม้ ไผ่บ้าน คือขาดว่าคือ ชะอม ต้นอยู่ข้างหลังผมนี่ชะอม ชะอมต้องกินคู่กับส้มตำพี่น้องเข้ากันอีหลีเด้แซ่บอีหลี บ่เชื่อลองมึงเด้อ กินกับ ต้องใช้ชะอมอ่อนๆ กินกับส้มตำเลยแซ่บ ส้มตำต้องใส่ ปลาร้านุ่งๆ รู้จักบ่ปลาร้านุ่งๆครับพี่น้อง สุดยอดอีหลี อ่อนยังหูดเลยหูดเลย มะรุมยอดมะรุมอ่อน นี่แหละเขาเรียกว่า กินอาหารให้เป็นยา เราต้องกินอาหารให้เป็นยาครับ ยอดผักไทร ยอดมะละมะละขี้นกยอดมะละขี้นก ออมใส่ปลาไหลออมใส่เอียนแน่ กินก็ส้มตำนี่สุดยอดเลย หิวพี่น้องหิว มาขึ้น ข้าตะหอบสาดแล่นเลย คำแรกมาแรงมากพี่น้องเอ้ยบ่อยากบ่อยากเว้า แกงเห็ดเผาะครับหอบสาดแล่นไปเบิ่งเขาเจ้าไล่สด อยู่บ้านนั่นบ้านนี่ มาให้กำลังใจเพิ่น สัวสีนอน สัวสีมาตอบคอมเมนต์พูน ตีสาม ทั้งหมดตีสองตีสามแล้ว ตื่นตีสี่ ใส่นอนตะเวนเอาทั้งมือ ยูทูบเบอร์บ่เป็นง่ายๆนะครับเด้อ เสียสละเด้อ แบ่งเวลาพร้อม ยิ่งเวลา เขามีงานประจำงานอย่างเนี่ย ตำบักหุ่ง กินอยู่เมืองไทยแซ่บไก่พูน ฮอด ทวีปยุโรป จิบหน้าสิพาพี่น้องเข้าป่า ไปหาหน่อไม้ หาเก็บเห็ดเผาะ สายผู้เลย แถวบ้านอาจารย์จุฬาหลาย ช่อง ช่องจุฬาหาหาเลาะหรือช่องจุฬาชาแนล แถวเขาวงกาฬสินธุ์ครับ หน่อไม้ฝนตกหน่อไม้กำลังออก แต่บ้านประทัด ช่องทัศวรรณชาแนล